ทำไมถึงชอบปั่นจักรยานเสือภูเขานะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจักรยานเสือภูเขาเนี่ยนะครับผมเป็นจักรยานที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขี่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมในบรรดาเสือภูเขาสำหรับผมนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ขี่สบายมากๆนะครับในการขึ้นเนินขึ้นเขาก็ดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมเวลาเราไปขี่ขึ้นเนินขึ้นเขาทางชันๆเนี่ยนะครับผมก็ดีมากๆเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอัตราทดเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมเวลาเราขี่ทริปไกลๆนะครับในความเร็วที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยนะครับผมก็ขี่ดีมากๆนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปจักรยานเสือหมอบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีหน้ายางขนาดค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีโช้คนะครับผมซับแรงกระแทกด้วยนะครับเวลาลุยป่าลุยเขามันดีตรงนี้นี่แหละนะครับมันดีตรงที่ว่ายางมันใหญ่นะครับแล้วก็มีโช้คเนาะโช้คก็ยิ่งซับแรงกระแทกเราไปอีกเนี่ยนะครับยิ่งดีเลยนะครับยิ่งเติมยางลมให้น้อยๆลงมาสักประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยนะครับผมเข้าป่านี่มันเลยทีเดียวนะครับผมหรือว่าถ้าจะขี่ทางเรียบก็เติมลมยางให้มันแข็งนิดนึงนะครับสมมุติว่าที่ยางเนี่ยให้เติมสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ใช่ไหมครับเราก็เติมสักประมาณ สี่สิบห้า อย่างนี้เนี่ยนะครับผมได้นะครับถ้าเติมตึงถึง ห้าสิบ เนี่ยนะครับผมมันก็ตามเกณฑ์ของเขานะแต่ว่ามันก็จะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยนะครับผม drop ลงไปอีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมเมื่อเราปั่นจักรยานเสือภูเขาแล้วเนี่ยนะครับไปปั่นจักรยานเสือหมอบเนี่ยนะก็คือว่ามันก็จะขี่ดีขึ้นเบาขึ้นใช่ไหมครับในบรรดาเสือหมอบเนาะแต่ว่าถ้าเราเอาจักรยานเสือภูเขาไปขี่กับเสือหมอบนี่ล่ะได้ไหมได้นะครับเสือหมอบนี่ตกใจเลยนะถ้าเราขี่เขาได้เนี่ยนะครับผมก็บอกเลยนะเนี่ยโอ้ยขาแรงอึกถึกทนอย่างแน่นอนนะครับไม่เชื่อลองไปขี่ดูนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับสวัสดีครับ